สวัสดีครับรีวิวถนนครับอยู่ตรงสี่แยกหนองตะเภาครับบ้านหนองตะเภาฮะนั่นฝั่งขวาที่ผมซูมกล้องไว้ฝั่งขวานะฮะอันคือ เลี้ยวไปวัดห้วยมงคลนะครับ ส่วนนั้นอ่ะที่จะตรงไปก็คือไปออกถนนบายพาสนะครับ4 เลนนะฝั่งซ้ายนี่เลี้ยวไปทางอบตหินเหล็กไฟนะครับ อันนี้มาจากป่าละอูนะฮะนี่ขับรถมาจากป่าละอู ไม่ได้รีวิวนะเสียดายมารีวิวตรงสี่แยกหนองตะเภา เดี๋ยวขับรถไป เข้าหัวหินครับ ไปทางซุ้มประตูใต้ข้างล่างข้างบนเป็นถนน บายพาส กรุงเทพขาล่องใต้หรือว่าจากใต้ขึ้นกรุงเทพ ก็ต้องผ่านถนนบายพาส4 เลนครับเรากำลังขับรถจากสี่แยกหนองตะเภาครับ ตรงไปนู่นเลยครับ แยกใต้สะพาน โทรศัพท์เข้ามาทำไงดีกำลังถ่ายวิดีโออยู่